สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่สวนรวมพันไม้ริมคลองนะคะ วันนี้พามาดู ฤาษีผสมค่ะเพื่อนๆ พามาดูสีนี้นะคะเพื่อนๆ มันเป็นสีที่ เอ่อเป็นสีที่เลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆฤาษีผสมสีนี้ แล้วก็ แตกพุ่มสวยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อืม สีสันเขาก็ คมชัดแล้วก็ ใบใหญ่สวยค่ะเพื่อนๆสีนี้ เป็นสีที่น่าปลูกอีกสีหนึ่งเลยอะค่ะเพื่อนๆหรือสีผสมสีนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นสีที่เลี้ยงง่ายมากค่ะสีนี้ ดูแลไม่ยากค่ะสีนี้เพื่อนๆแล้วก็เขาจะแตกพุ่มสวยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี้อันนี้นี่คือดอกฤาษีผสมนะคะเพื่อนๆบางคนเข้าใจว่าเขาเป็น ไม้ที่ว่าโชว์ใบบางคนยังไม่เคยเห็นดอกฤาษีผสมเขาจะมีดอกนะคะเพื่อนๆดอกเขาก็สวยค่ะเพื่อน เออ แต่บางคนเขาไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะปล่อยให้ออกดอกอะค่ะเขาบอกว่ามันจะไม่แตกทรงพุ่มอะค่ะ แต่จริงๆแล้ว ดอกเขาก็สวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ ดอกสวยน่ารักดีค่ะเพื่อนๆนี่ถ้าเป็นทรงพุ่มใหญ่ๆหรือสีผสม เขาจะออกแนวแนวอย่างนี้นะคะนี่ค่ะต้นนี้เป็นพุ่มใหญ่มากค่ะที่สวน นี่ สีนี้เหมาะสำหรับจะทำทรงพุ่มนะคะเพื่อนๆเหมือนจัดสวนจัดอะไรแบบนี้ค่ะ มีลูกค้าสั่งอยู่นะคะบางคนก็บอกสีนี้เลี้ยงง่ายแล้วก็ จะเอาไป ทำทรงพุ่มจัดสวนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทางสวนเรามีส่งนะคะสีนี้ นี่ใครสนใจก็สอบถามสอบถามกันเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆสีนี้ นี่ค่ะ นี่ บางใบเขาก็เหมือน เนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาก็ออกลายลายเหมือนฤาษีผสมเขาจะแบบ มันจะเพี้ยนได้นะคะต่อไปสีบางใบก็จะกลายสีได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่เสน่ห์ของเขาเลยล่ะค่ะใบก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่พามาดูสีนี้นะคะสีที่เหมาะสำหรับทำทรงพุ่ม ในการจัดสวนนะคะดูแลไม่ยากค่ะสีนี้ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆแล้ววันหลังเดี๋ยวจะพามาดูฤาษีผสมสวยๆใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ